แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานเพียง 1-3 ปี จริงหรือเปล่าคะ ความจริงนะคะ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยแต่ละลูกนะคะ จะมีความอะไรคะแตกต่างกันขึ้นไปนะคะ เช่นคุณภาพและก็การดูแลรักษานะคะ สาเหตุที่แบตเตอรี่เนี่ยทำไมคะมีอาการเสื่อมสภาพเร็วก็คือ 1. การจอดรถทิ้งไว้เป็นเวลานานทำให้แบตเตอรี่เนี่ยทำไมคะคายประจุออกไปนะคะ เป็นจำนวนมาก แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยนะคะที่มีความสูญเสียประจุมากเนี่ยนะคะ อายุการใช้งานเนี่ยก็คือจะสั้นสั้นลงอย่างรวดเร็วนะ และ ปล่อยให้แบตเตอรี่เนี่ยทำไมคะหมดนะคะจนสตาร์ทไม่ติดบ่อยๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสียได้นะคะ แล้วก็รถเนี่ยไม่ได้ขับเลยนะคะ จอดทิ้งไว้ 4 เดือนอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ จอดทิ้งไว้หลายเดือนนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเสื่อมจนหมดสภาพ ใช้งานไม่ได้ต่อไปนะคะ หรือว่าหากถ้าเราเนี่ยนะคะไม่อยากให้แบตเตอรี่ของคุณเนี่ยมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะคะ อยากจะใช้งานให้แบบนานๆนะคะ เราก็คือต้องหมั่นที่จะดูแลรักษาแบตเตอรี่ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆนะคะ หรือว่าจะใช้ BLA Dr. Green ก็ได้นะคะ เป็นเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่นะคะทำสะอาดแบตเตอรี่ก็ได้ค่ะ หรือว่าสามารถที่จะทักไลน์เข้ามาคุยได้เลยนะคะ ID Line @drgreen ได้เลยค่ะ